และคนอีกมากมายที่มีชะตากรรมกับบ่อบัวแห่งนี้พูดตกขาอะไรไเงี้ยถ้าไม่หิวไม่ทำงี้นะโอ้เอาว่ะพี่พูดเอาวะไม่ต้องงอห้องตัวอะไรเงี้ยมันวัดขนาดแล้วท่วมเอว มันอยู่พึ่งไว้ทำจรีนจุ๊บจุ๊บอย่ามาตีหรือกอมสั้นมพืลอนเดียเอ้ยเพื่อนบัวอันเดียวไปไหนแล้ว

Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn